ใครที่กำลังตามหาเส้นเล็กที่เหมาะสำหรับการทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ยิ้มก็จะมาแนะนำเส้นเล็กที่ร้านยิ้มนะคะ ที่เลือกใช้อยู่นะ มันเป็นมหากาพย์มากๆสำหรับเส้นเล็กนะ ลวกเท่าไหร่ก็เป็นก้อนลวกเท่าไหร่ก็ติดกันนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้ เส้นเล็กถูกต้องเหมาะสำหรับเมนูอาหารของเราไหมนะคะสำหรับเส้นเล็กที่ร้านยิ้มนะคะ ก็จะใช้เป็นเส้นเล็กแป้งข้าวเจ้า เยอะกว่าแป้งมันนะคะ จะทำให้เวลาเราลวกเส้นขึ้นมามันจะไม่จับตัวกันเป็นก้อน นี่เป็นเส้นเล็กของที่ร้านยิ้มนะ ยิ้มก็เอามาตำเป็นเหมือนคล้ายๆตำเส้นนะคะ ทุกคนดูสิ มันยังไม่จับตัวกันเป็นก้อนเลยนะ ก็มาแนะนำพี่ๆสำหรับที่กำลังอยากจะเปิดร้านนะ ที่ร้านยิ้มก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นเส้นเล็ก เขาเรียกว่าเส้นจันทร์สดนะ จริงๆแล้วมันคือไม่เหนียวนะ จะเป็นแป้งข้าวเจ้าเยอะกว่า แล้วก็เวลาลวกเนี่ย มันจะไม่ติดกันเป็นก้อน ข้อดีของการที่เลือกเส้นถูกต้องนะคะ ก็คือเราจะไม่เปลืองน้ำมันเวลาคนเส้น ทุกๆสาขายิ้มก็จะใช้ส่วนใหญ่จะเป็นมิตรภาพ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ยิ้มแนะนำนะคะ เป็นตาพระอาทิตย์ ก็ลองไปเทสดูเนาะว่าใครชอบแบบไหนก็เลือกใช้ดูนะคะ